เมื่อชยาอี้ชิวมาถึงก็สังเกตเห็นช็อกโกแลตในมือของชุยหัง ใครซื้อให้นายชยาอี้ชิวถาม ชุยหังรู้สึกอึดอัดนิดหน่อยและพูดว่าคนอื่นให้มาไม่มีใคร ผีหรอชยาอี้ชิวถาม คำพูดของชุยหังเดิมทีก็ผิดปกติอยู่แล้วแล้วยังไม่ได้ตอบคำถามของชยาอี้ชิวเลยแถมหน้าหลังยังขัดแย้งกันไปหอมดอ ไม่ใช่เอาเป็นว่าคนอื่นให้ เพิ่งให้เมื่อกี้ชยาอี้ชิวครุ่นคิด อืมเมื่อกี้ชุยหังกล่าวชยาอี้ชิวถามขึ้นนายมีคู่เดทแล้วใช่ไหม ชุยหังคิดไม่ถึงว่าความช่างสังเกตของเขามันจะดีขนาดนี้แต่ว่าเขาก็ยังรู้สึกอึดอัดใจที่จะยอมรับในเมื่อตนก็เพิ่งจะปฏิเสธชยาอี้ชิวไปเพียงไม่นานเหตุผลในตอนนั้นก็ค่อนข้างจะฝืนใจบีบบังคับให้คล้อยตามด้วย พวกเราไปกินเกี๊ยวกันเถอะชุยหังว่าชยาอี้ชิวพูดขึ้นนายก็เอาแต่กินเกี๊ยวเปลี่ยนรสชาติบ้างได้ไหม นี่เพิ่งจะครั้งที่สองเองอีกอย่างที่นี่ก็ยากที่จะได้ลิ้มรสชาติอาหารแบบตงเป่ยแท้ๆด้วยนายไม่คิดแบบนั้นหรอชุยหังเอ่ยถาม ก็ได้นายอยากกินอะไรก็กินอันนั้นแหละในเมื่อวันนี้นายอารมณ์ดีไม่แน่นายอาจจะเลี้ยงชยาอี้ชิวกล่าว ชุยหังพูดขึ้นแน่นอนสิเกี๊ยวมื้อหนึ่งฉันยังพอที่จะเลี้ยงไหว เมื่อทั้งสองคนมาถึงร้านเกี๊ยวแต่ละคนก็ยังคงสั่งเกี๊ยวหกหยวนแล้วก็ซุปเกี๊ยวมาอีกสองชาม กินเครื่องเคียงไหมชุยหังถามชยาอี้ชิวมองเขาแล้วพูดว่านายมีคู่เดทแล้วจริงๆหรอ ชุยหังครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งและพูดว่าอืมถือว่าใช่มั้ง อะไรคือถือว่าใช่เป็นอะไรยังอึดอัดที่จะพูดหรอชยาอี้ชิวถาม ชุยหังพูดขึ้นก็ไม่รู้จะพูดยังไงคือมันค่อนข้างกระทันหันมาก ใช่กระทันหันมากฉันนึกว่านายจะตัดสินใจไม่หาแล้วซะอีกขนาดว่าวันๆฉันเอาแต่ตัวติดนายอยู่แบบนี้นายยังมีเวลาไปสมคบกับคนอื่นก็ถือว่าเก่งมากชยาอี้ชิวว่า อะไรคือเรียกสมคบพวกเราไม่ค่อยได้ติดต่อกันมากเท่าไหร่แต่ถึงยังไงก็คบกันแล้วชุยหังว่า ไม่ค่อยติดต่อกันฉันรู้ว่าปัญหาของตัวเองมันเกิดขึ้นจากตรงไหนแล้วล่ะก็คือฉันมาปรากฏตัวต่อหน้านายบ่อยมากเกินไป ที่แท้นายก็ชอบเพลโตหนึ่งหรอชยาอี้ชิวล้อเขาเล่น ชุยหังรีบพูดขึ้นทันทีว่าไม่ได้หมายความแบบนี้คือ เขากำลังครุ่นคิดว่าจะอธิบายเรื่องนี้ยังไงดีหลู่จื้อก็ส่งวีแชทมาหา ฉันถึงแล้วนะไม่ต้องเป็นห่วงแล้ว ชุยหังเพลอยกมุมปากขึ้นโดยไม่รู้ตัวแล้วส่งข้อความกลับไปให้หลู่จื้อว่าอืมฉันรู้แล้ว จากนั้นเขาก็เพิ่มสติกเกอร์หน้ายิ้มใส่แล้วส่งไป แฟนนายหรอ ชยาอี้ชิวถาม ชุยหังพูดขึ้น นายรู้ได้ไง ดูจากท่าทางที่ดีอกดีใจจนหน้าบานนั่นของนายไง ฉันไม่ได้ตาบอดนะ ชยาอี้ชิวกล่าว ชุยหังพูดขึ้น อะไรคือดีอกดีใจจนหน้าบานนายใช้คำให้มันดีหน่อยไม่ได้หรอ ชยาอี้ชิวพูดขึ้น นี่ก็ทำใจฉันแตกสลายไปหมดแล้ว นายยังจะให้ฉันเลือกคำดีๆให้นายอีกใจนายนี่มันกว้างจริงๆ ชุยหังมองเขาและพูดว่า ดูดูทำไมนายพูดถึงเรื่องนี้ขึ้นมาอีกแล้ว ช่างมันเถอะไม่พูดถึงแล้วแฟนของนายทำอะไรหรอคนในมหาลัยพวกเราหรือเปล่าวิทยาเขตไหนชยาอี้ชิวถาม ชุยหังพูดขึ้น เรื่องนี้เอาไว้ค่อยพูดทีหลังเถอะ เขาคงจะไม่อยากเปิดเผยต่อสาธารณะ เมื่อนึกถึงลักษณะเฉพาะของงานของหลูจื้อแล้ว เขายังคงคิดว่าเก็บไว้ให้เงียบๆหน่อยน่าจะดีกว่า ยิ่งไปกว่านั้นตัวเขาเองยังจำเป็นต้องใช้เวลาสักพักเพื่อปรับตัวให้เข้ากับสถานะนี้แล้วค่อยว่ากัน คงจะไม่ใช่พวกที่เพิ่มมาตามโปรแกรมโน่นนี่สุ่มสี่สุ่มห้าหรอกใช่ไหมชยาอี้ชิวถาม ชุยหังพูดขึ้น นายคิดอะไรเนี่ยไม่ใช่แน่อยู่แล้ว นายสบายใจเถอะคุณสมบัติประจำตัวเขาไม่มีปัญหา อืมดูเหมือนว่านายจะรู้จักเขาเป็นอย่างดีเลยนะ นายมาที่นี่ที่จริงก็แค่ไม่นาน งานเลี้ยงคนบ้านเดียวกันวันนั้น นายก็ดื่มซะมีสภาพแบบนั้น ตอนนั้นคงจะยังไม่มีแฟนใช่ไหมล่ะ นี่เพิ่งจะสองวันเองปะ แฟนคนนี้โผล่มาจากไหนคือขนาดใช้โรงเพาะชำก็คงจะไม่โตเร็วขนาดนี้หรอกมั้ง แน่นอนว่าชุยหังไม่ได้ถือสากับคำหยอกล้อของชยาอี้ชิว เพียงแต่รู้สึกว่าไม่รู้จะบอกกับเขายังไงดีว่าตนกับหลูจื้อมาคบกันได้ยังไง ขั้นตอนผ่านมานี้ในสายตาของคนอื่นบางทีมันอาจจะสั้นมาก แต่ตัวเขาเองรู้ดีว่าถึงแม้เวลามันจะไม่นาน แต่เขากับหลูจื้อต่างก็ผ่านความพันพัวยุ่งเหยิงและการทะเลาะขัดแย้งมามากมาย หรือกระทั่งความเจ็บปวดและใจสลาย หลูจื้อสามารถตัดสินใจแบบนี้ได้ เต็มใจที่จะกลับมาและกล้าต่อต้านครอบครัวสักครั้งเพื่อเขา มันก็พอจะทำให้เขารู้สึกซาบซึ้งใจ คำถามมากมายเกี่ยวกับหลูจื้อเมื่อก่อนหน้านี้ ตอนนี้ดูเหมือนจะไม่สำคัญแล้ว ไม่ใช่รู้จักมาก่อนหน้านั้น ชุยหังกล่าว ก่อนหน้าหรือว่าทีหลังฉัน ชยาอี้ชิวถาม ชุยหังครุ่นคิดอยู่พักหนึ่งและพูดว่า ก่อนหลังกันแป๊บเดียวมั้งเวลาใกล้เคียงกัน แต่ว่าดูเหมือนจะเร็วกว่านายนิดหน่อย ถ้านายบอกว่ามาทีหลังฉันฉันอาจจะคิดว่าเป็นครูฝึกคนไหนสักคน แต่ถ้ามาก่อนหน้าฉันฉันก็เดาไม่ออกแล้ว เพราะนายมาที่มหาลัยนี้คนแรกที่รู้จักก็คือฉัน ชยาอี้ชิววิเคราะห์ ชุยหังถูกคำพูดของเขาทำเอาตกอกตกใจ เมื่อครู่นี้เขาเกือบจะตั้งเป้าหมายได้ถูกแล้ว คงจะไม่ใช่คนขับรถโจรเมื่อตอนแรกคนนั้นหรอกใช่ไหม ชยาอี้ชิวถาม ชุยหังรีบปฏิเสธและพูดว่านายรีบลืมไปซะเถอะฉันยังจำหมายเลขทะเบียนรถได้อยู่เลยยังไม่ทันได้ร้องเรียนเอาความเขาเลยจะมีความสัมพันธ์อะไรกับเขาได้ยังไง งั้นยังจะเป็นใครไปได้อีกรู้จักกันในเน็ตชยาอี้ชิวถาม ชุยหังพูดขึ้นฉันก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไง เอาเป็นว่าให้ฉันเรียบเรียงก่อนถ้าคิดได้แล้วจะบอกนายทีหลัง แพ้แบบสับสนงงสับสนงงแล้วยังไม่รู้อีกว่าคนนั้นเป็นใครหงุดหงิดจริงๆเลยชยาอี้ชิวกล่าว ชุยหังรีบพูดขึ้นพอแล้วไม่ต้องพูดเรื่องนี้แล้วไม่ใช่ว่านายอยากจะหาสาวสวยจากคณะคมนาคมสักคนหรอตอนนี้คืบหน้าบ้างหรือยัง ไม่มีมันจะเร็วขนาดนั้นได้ยังไงตอนนี้นายกลัวว่าฉันจะตัวติดนายใช่หรือเปล่าชยาอี้ชิวว่า ชุยหังพูดขึ้นไม่ใช่ฉันไม่ได้หมายความแบบนั้นมาครับพี่ชยาดื่มน้ำซุปดื่มน้ำซุป ตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ชายแท้หักง่าย ทันทีที่ชุยหังกลับไปถึงที่นั่งของเขาชยาอี้ชิวก็ถามขึ้นว่าแฟนนายหรอ ไม่ใช่ครูฝึกส่งนะชุยหังว่าชยาอี้ชิวผงะและถามว่านายติดต่อกับครูฝึกจริงๆหรอเนี่ย นายก็มีไม่ใช่หรอชุยหังถามกลับชยาอี้ชิวพูดขึ้นฉันก็แค่มีข้อมูลการติดต่อแต่ไม่เคยติดต่อมาก่อนเลยนายนี่เก่งจริงๆเลยสามารถทำให้ครูฝึกของพวกนายโทรมาหาก่อนได้ด้วยทำไมหรอเขาก็ชอบนายหรอ ประโยคนี้กระทบใจในทันทีคำพูดหลายคำที่ชยาอี้ชิวพูดออกมาโดยไม่ได้ตั้งใจต่างก็บังเอิญตรงกับใจชุยหางหอมอดอ นายเลิกพูดเรื่องนี้เถอะนายคิดว่าพวกเขาทุกคนตาบอดหรือไงถึงจะได้มาชอบฉันกันหมดชุยหางว่าชยาอี้ชิวพูดขึ้นความหมายของนายก็คือฉันตาบอด ฉันไม่ได้หมายความแบบนั้นอยู่แล้วเอาเป็นว่าไม่ได้มีคนมาชอบฉันเยอะขนาดนั้นโอเคชุยหางว่าชยาอี้ชิวพูดขึ้นไม่เป็นไรนายไม่ต้องกินปูนร้อนท้องไปหรอกยังไงซะตอนนี้นายก็มีแฟนแล้วถึงอยากดูแลก็วนมาไม่ถึงให้ฉันดูแลหรอก อย่าพูดแบบนี้สิฉันอึดอัดใจแล้วเนี่ยชุยหังกล่าวชยาอี้ชิวมองเขาแล้วพูดขึ้นอันที่จริงก็ไม่มีอะไร เพียงแต่ว่าถ้าเป็นแฟนกับคนที่เป็นทหารจริงๆนายก็ควรจะระวังให้ดีหน่อย ระวังอะไรแนวโน้มใช้ความรุนแรงชุยหังถามชยาอี้ชิวพูดขึ้นไม่ใช่เพราะตรงเกินไปต่างหากผู้ชายแท้แข็งกร้าวเป็นเหล็กถ้างอมากเกินไปก็จะหักเอาถ้างอไม่พอก็อาจจะเด้งกลับแบบเดิม ชุยหังตกใจมากอันที่จริงนี่ก็เป็นสิ่งที่เขากังวลอยู่เช่นกัน ก่อนหน้านี้ไม่เคยคิดมากขนาดนี้ แต่ตอนนี้ถ้าไม่คิดเลยก็ดูจะไม่ค่อยอยู่กับความเป็นจริงเท่าไหร่ เพราะในเมื่อตนคบหากับหลูจื้อแล้ว ปัญหาที่จะต้องคิดพิจารณามันจะมากขึ้นเรื่อยๆ ปัญหาบางอย่างถึงแม้ว่าเขาจะไม่อยากคิดถึงมัน แต่ต่อไปในอนาคตก็ยังต้องเผชิญหน้ากับมันแน่นอน นี่คือโลกความเป็นจริงไม่มีทางสมบูรณ์แบบได้อย่างที่จินตนาการไว้ ทำไมนายถึงได้พูดน่ากลัวขนาดนี้ เหมือนกับนายมีประสบการณ์มาก่อนยังไงอย่างนั้น ชุยหังพูดกับชยาอี้ชิว ถึงแม้ว่าฉันจะไม่มีประสบการณ์ แต่ว่าคนที่อยู่นอกเกมมักจะมองทะลุปรุยโปร่งไง ชยาอี้ชิวกล่าว ชุยหังครุ่นคิดและพูดว่า ในบางครั้งถ้านายไม่ประสบพบเจอกับตัวเองสักครั้ง ก็จะไม่มีทางเป็นคนนอกเกมที่ประสบความสำเร็จนะ นายอธิบายแบบนี้ฉันสามารถเข้าใจเป็นว่านายกับครูฝึกส่งอะไรนั่นมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกันได้ไหม ชยาอี้ชิวถาม ชุยหังพูดขึ้นทันทีว่า นายคิดมากเกินไปแล้วไม่มีจริงๆฉันสาบานกับพระเจ้าเลย ในเมื่อเขาไม่ได้เดาหมายหัวถึงหลู่จื้อ ตนพูดแบบนี้ก็ไม่มีอะไรผิดแปลก ชยาอี้ชิวไม่ได้พูดอะไรอีกในเมื่อชุยหังถึงกับให้คำสาบานที่เต็มไปด้วยความจริงใจแล้วแน่นอนว่าเขาก็จะทำเหมือนว่าเมื่อครู่นี้เขาไม่ได้พูดอะไร เมื่อไหร่มีเวลาให้ฉันเจอแฟนนายคนนั้นหน่อยสิ ให้ฉันได้ดูว่าฉันแพ้ให้เขาตรงไหน หลังจากผ่านไปสักพักชยาอี้ชิวก็ถามขึ้น ชุยหังพูดขึ้น นายไม่เคยได้ยินหรอว่าแสดงความรักมากไปมักตายเร็วดังนั้นฉันไม่คิดจะให้พวกนายได้เจอเขาหรอก พูดอย่างกับตัวเองเป็นแรงงานใต้ดินยังไงอย่างนั้นเลย ลึกลับขนาดนั้นเลยหรอ ก็แค่ผู้ชายคนหนึ่งไม่ใช่หรอทุกอย่างที่เขามีฉันเองก็มีเหมือนกัน ชยาอี้ชิวว่า นั่นมันก็ไม่แน่หรอกไม่ว่ายังไงก็ไม่ให้ดู หลังจากออกจากร้านเกี๊ยวตงเป่ยแล้วชุยหังก็ถามชยาอี้ชิวว่าไปไหนไปร้านเน็ตหรือว่าจะกลับหอพักเลย กลับหอพักเถอะในร้านอินเทอร์เน็ตก็ไม่มีอะไรสนุกเลย ตอนนี้เกมพวกนั้นแต่ละอันนับวันยิ่งไม่มีคุณภาพขึ้นเรื่อยๆแล้วชยาอี้ชิวว่า อืมก็จริงร้อนเกินไปด้วยไปร้านเน็ตคนเยอะขนาดนั้นไม่ว่ากลิ่นอะไรก็คงมีหมด แถมยังมีพวกไม่มีมารยาทสูบบุหรี่ ถอดรองเท้าพวกนั้นอีกกลิ่นพวกนั้นมันสะเทือนอารมณ์สุดๆจริงๆ ชุยหังกล่าว ระหว่างทางกลับไปหอพักเขาก็ส่งวีแชทไปหาหลู่จื้อ เมื่อกี้ฉันเพิ่งไปกินข้าวกับเพื่อนเสร็จ ตอนนี้กำลังเดินกลับหอนายกินข้าวหรือยัง ผ่านไปนานหลู่จื้อถึงตอบกลับเขาว่า กินแล้วฉันกินโรงอาหาร เจริญอาหารขนาดนั้นเชียวขนาดคอนกรีตเสริมเหล็กนายยังกินได้หรอ ชุยหังจงใจพูดเล่นกับเขา ถ้านายยังซนกับฉันอีกคราวหน้าฉันจะจองห้องแล้วจับนายกินซะเลย ตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าใครให้ความร่วมมือใคร ชุยหังหน้าแดงแล้วถึงแม้ว่าตอนนี้หลูจื้อจะไม่ได้อยู่ข้างกายเขาแต่ว่าประโยคนี้ก็ทำให้เขารู้สึกหัวใจเต้นแรง พูดตามตรงฉันไม่รู้เลยว่ามันต้องทำยังไงถึงตอนนั้นฉันควรให้ความร่วมมือนายยังไงหลูจื้อส่งมาอีกข้อความ ชุยหังถอดถอนใจอย่าตรงไปตรงมาขนาดนี้ได้ไหมทำเหมือนกับตนเคยทำมาก่อนยังไงอย่างนั้น อะไรที่เรียกว่าควรให้ความร่วมมือกับตนยังไงหรือว่าตนเป็นพวกประเภทที่ดูแล้วเหมือนพวกประสบการณ์ช่ำชองหอรออ เรียนรู้เองสิฉันจะไปรู้ได้ยังไงว่าฉันต้องให้ความร่วมมือกับนายยังไงฉันยังอยากบอกว่าต่อไปนี้ฉันจะให้ความร่วมมือกับนายเลยชุยหังตอบกลับไป ตอนนี้หลูจื้อไม่ได้ตอบข้อความกลับมาเป็นเวลานานไม่รู้ว่าเขาช็อกไปแล้วหรือเปล่าหรือว่ามีธุระอื่นเข้ามาชั่วคราว ในเมื่อเรื่องสภาพแวดล้อมในกองทัพทหารเขาก็ไม่ค่อยรู้เขาไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ถึงจะมีเวลาตอนไหนที่ไม่มีเวลา โดยปกติถ้าหลูจื้อจะส่งข้อความให้เขาแล้วก็ถ้าเขาเห็นพอดีก็จะตอบกลับในทันที วันนี้ฉันคงไม่ต้องไปส่งนายกลับหอแล้วใช่ไหมชยาอี้ชิวถาม ชุยหังพูดขึ้นถ้านายยังอยากจะแบกฉันแล้วก็ฉันก็ไม่รังเกียจนะ ถ้านายไม่กลัวแฟนนายเห็นเข้าฉันก็ไม่ถือสาชยาอี้ชิวกล่าว ชุยหังคิดสักพักแล้วก็ช่างมันดีกว่า ถ้าเรื่องนี้ถูกหลูจื้อรู้เข้าจริงๆคงจะกำจัดตนในทันทีแน่ ตอนที่เดินผ่านสนามกีฬาชุยหังมองภาพบรรยากาศในนั้นด้วยความรู้สึกเต็มไปด้วยชีวิตชีวา ถึงแม้ว่าอากาศจะร้อนมากแต่ผู้ชายหลายคนกำลังถอดเสื้อเล่นบาสเกตบอลตามตัวเต็มไปด้วยเม็ดเหงื่อเวลาป้องกันตั้งรับคงจะถลายออกไปเลยแน่ๆไม่ว่าเมื่อไหร่ก็ไม่มีทางที่จะปิดกั้นความฝันด้านกีฬาบาสเกตบอลเยาวชนนี้ได้เลย ชุยหังถอดถอนใจแต่ว่าไม่ได้อยากจะเข้าร่วม เพราะความรู้สึกที่มีเหงื่อไหลเหนอะหนะเกาะตามตัวมันไม่สบายเอามากๆจริงๆนายมองอะไรชยาอี้ชิวถาม ชุยหังพูดขึ้นไม่มีอะไรดูพวกเขาเล่นบาสเกตบอล นายดูบาสเกตบอลหรือว่าดูคนชยาอี้ชิวถามขึ้นอีกครั้ง ดูคนอะไรเล่าชุยหังผงะตกใจ ร่างกายเกลี้ยงเกลาเงาวับเยอะแยะขนาดนี้นายไม่มองหรอชยาอี้ชิวพูดติดตอลอกอ ชุยหังพูดขึ้นนายหลบไปเลยไปฉันก็มีจรรยาบรรณมากนะนี่มีอะไรน่าดูกันถ้าเก่งนักก็ถอดกางเกงด้วยเลยสิ พูดจบขนาดตัวเขาเองยังอดขำตัวเองไม่ได้เลย ไปเถอะกลับหอกันไม่งั้นอีกเดี๋ยวจะมียุงแล้วชุยหังว่า เขาเกลียดชังยุงที่เมืองเอ้อพวกนี้เข้ากระดูกดำเลย เหมือนกับว่ามีไว้เพื่อรังแกคนต่างถิ่นโดยเฉพาะ แบบที่เรียกได้ว่าโหดร้าย เมื่อกลับมาถึงห้อง สี่ร้อยยี่สิบหก เขานอนสบายๆอยู่บนเตียงชั้นบนของตัวเองก่อนจะกางมุ้งกันยุงลงด้วย ชุยหังมีความรู้สึกเหมือนนมเหสีจากตำหนักเย็นกลับเข้าวังยังไงอย่างนั้น ในตอนนี้ข้อความของหลูจื้อเพิ่งจะส่งมา ฉันมีเวลาเรียนที่ไหนนายไม่มีอะไรทำก็หาวิดีโอสักสองสามคลิปมาดู ศึกษาดีๆสักหน่อยสิ ชุยหังแทบจะกระอักเลือดการปฏิบัติแบบนี้ของเขามันช่างลื่นไหลเกินไปแล้ว นายคิดว่าพวกเด็กนักศึกษาว่างแล้วต่างก็ชอบหาดูหนังประเภทนั้นหรือไง ชุยหังถาม คำตอบของหลูจื้อยิ่งทำให้เขาสงสัยในชีวิตมากขึ้น นักเรียนคนไหนไม่ดู ขนาดครูยังแอบดูเลย ชุยหังหัวเราะออกมาคำตอบนี้มันช่างสมบูรณ์แบบจริงๆ เหลาอู่นายกินข้าวแล้วหรอ ถังเฉิงถาม ชุยหังพูดขึ้น ไปกินเกี๊ยวตงเป่ยที่ถนนตั้วลั่วมา ถ้ามีเวลาพวกนายก็ลองไปชิมดูได้นะ รสชาติดีมากทีเดียว นายรู้จักร้านที่เป็นรสชาติอาหารตงเป่ยได้ยังไง ฉันอยากหาร้านก๋วยเตี๋ยวอันฮุย เจ้าหลินก็พูดขึ้น ฉันก็อยากหาร้านบะหมี่กุ้ยหลิน ทางฝั่งถนนตั้วลั่วน่าจะมีอยู่มั้ง ชุยหังถาม ไม่มีพวกเราไปดูมาจนทั่วแล้วได้ยินมาว่าที่ซอยเทศบาลฮู้ปู้เซี่ยงหนึ่งถึงจะมีพวกอาหารถิ่นของแต่ละท้องที่ เหลาอู่ถ้ามีเวลาพวกเราไปกินที่นั่นกันเถอะ ถังเฉิงว่า ชุยหังพูดขึ้น ได้สิ ทำไมพวกเขาสามคนถึงไม่อยู่กันหมดเลยล่ะ เหล่าเอ้อเหล่าซานแล้วก็เหล่าลิ่วต่างก็ไม่อยู่ในห้องพัก เตียงนอนว่างเปล่า พวกเขาไปโรงอาหารสองแล้วได้ยินว่าที่นั่นมีขนมของซานซีอยู่ เหล่าซานพาพวกเขาไป หนึ่ง ซอยเทศบาลฮู้ปู้เซี่ยงฮูบูเซียงเป็นซอยเล็กๆตั้งแต่สมัยราชวงศ์หมิงและได้ชื่อเรียกนี้เนื่องจากเป็นซอยข้างเทศบาลเมื่อสมัยราชวงศ์ชิง ปัจจุบันตั้งอยู่ในย่านคึกคักที่สุดของเขตอู่ชาง เมืองอู่ฮั่นเมืองเอกมณฑลฮูเป่ยซึ่งได้รับการยกย่องว่าเป็นซอยอาหารเช้าอันดับหนึ่งและเป็นศูนย์รวมอาหารว่างทานเล่น ดังนั้นซอยเก่าฮู้ปู้เซี่ยงจึงเป็นอีกหนึ่งศูนย์รวมความหลากรสยอดนิยมของเมืองอู่ฮั่น ตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบหกวงจรสมองของชายแท้ งั้นทำไมพวกนายสองคนไม่ไป ชุยหังถาม ร้อนเกินไปขี้เกียจขยับ ถังเฉิงว่า แล้วพวกนายไม่หิวหรอ หิวสินี่ก็กำลังจะลงตึกไม่ใช่หรือไง เดี๋ยวไปโรงอาหารห้าหาของกินง่ายๆอะไรก็ได้กินก็พอแล้วยังไงซะก็ไม่มีของที่พวกเราอยากกิน ถังเฉิงกล่าว พูดจบเขาก็บอกให้เจ้าหลินรีบจัดเก็บทำความสะอาด จากนั้นทั้งสองคนก็เดินออกไป ชุยหังนอนฟุบตากพัดลมอยู่ในห้องแค่คนเดียว จากนั้นก็ส่งข้อความวีแชทไปหาหลู่จื้อ พวกเขาออกไปหมดแล้วโยนฉันทิ้งไว้ในห้อง คิดไม่ถึงว่าหลู่จื้อจะโทรมาหาเขาจริงๆ เขากดรับสายแล้วพูดขึ้นว่า ฮัลโหลนายไม่ยุ่งหรอ หลู่จื้อพูด ตอนนี้ไม่ยุ่งพวกเขาทำไมถึงได้โยนนายทิ้งไว้ที่ห้องคนเดียวล่ะ ชุยหังพูดขึ้น เมื่อกี้ฉันออกไปกินเกี๊ยวตงเป่ยกับเพื่อนบ้านเดียวกันมา พวกเขาเลยไปกินอย่างอื่น นายยังกล้าว่าพวกเขาโยนนายทิ้งไว้ในห้องคนเดียวอีก ฉันก็นึกว่านายถูกทิ้งโดดเดี่ยวคนเดียวซะอีก หลูจื้อว่า นี่เรียกว่าความแตกต่างฉันน่ารักขนาดนี้ใครจะกล้าทิ้งลง ชุยหังกล่าว พอเลยรีบเปลี่ยนคำด่วนๆเลยยังจะเรียกน่ารักอายุตั้งเท่าไหร่แล้วยังจะมาทำแอ๊บแบ๊ว หลูจื้อพูดออกมาตรงๆ แน่นอนว่าสำหรับชายแท้การแอ๊บแบ๊วเป็นเรื่องน่าอับอาย ก็ได้ ต่อไปฉันจะพยายามสำรวม ชุยหังว่า หลูจื้อพูดขึ้น เรื่องเมื่อกี้ที่ฉันพูดกับนาย นายเก็บไปใส่ใจด้วย เรื่องอะไร ชุยหังถาม ยังจะมาเสแสร้ง แน่นอนว่าต้องเป็นเรื่องที่ให้นายไปเรียนรู้มาไง หลูจื้อยังจงใจหยุดไปชั่วขณะทำให้ชุยหังยิ่งทำตัวไม่ถูก ชุยหังรีบพูดว่า เรื่องนี้ฉันคิดว่าเป็นนายน่าจะเหมาะมากกว่า ฉันเหมาะสม ถ้านายไม่กลัวบาดเจ็บนายให้ฉันไปเรียนรู้เองก็ได้ในเมื่อฉันก็ทำได้แค่แบบง่ายๆและหยาบคาย หลูจื้อกล่าว เส้นสีดำปรากฏขึ้นบนหน้าของชุยหัง กับใครก็เป็นแบบนี้หรอ กับคนอื่นก็ไม่แต่กับนายใช่ ประเด็นสำคัญคือนายมันน่าจัดการซะ แค่ฉันเห็นนายก็อยากรังแกนายแล้ว หลูจื้อว่า ชุยหังพูดขึ้น เหตุผลนี้ไม่สมเหตุสมผล ขอปฏิเสธ นายปฏิเสธแล้วมันมีประโยชน์กับผีอะไร นายอย่าบอกฉันนะว่านายไม่เคยดูมาก่อน ชุยหังพูดขึ้น พูดถึงเรื่องนี้ขึ้นมาฉันจะเล่าเรื่องหนึ่งในนายฟัง นายอย่าตกใจล่ะ เรื่องอะไร ดูเหมือนว่าหลูจื้อจะไม่ยุ่งจริงๆ ชุยหังเล่าเรื่องเมื่อตอนหมู่หกให้เขาฟัง ว่าพวกเขาไปเล่นที่ร้านอินเทอร์เน็ตตลอดทั้งคืน และเพราะเป็นการเล่นเกมออนไลน์แบบทีมดังนั้นเลยต่างก็เล่นอยู่ในห้องโถงใหญ่ แต่ช่วงกลางดึกก็ได้ยินเสียงที่ยากเกินบรรยายดังมาจากที่นั่งชั้นพิเศษ ปรากฏว่ามีคนกำลังดูหนังอย่างว่าอยู่ แถมยังเปิดเสียงดังมากด้วยน่าจะเป็นเพราะไม่ทันระวังไปโดนอะไรเข้าโดยบังเอิญ ใช้เวลาสักพักหนึ่งก็มีผู้หญิงสองคนหน้าแดงกร่ำลุกออกจากที่ตรงนั้นไปหาเจ้าของร้านอินเทอร์เน็ต ในตอนนั้นชุยหังถึงได้รู้ว่าที่แท้ไม่ได้มีแต่ผู้ชายที่ดูของพวกนั้น หลังจากหลูจื้อฟังจบกลับไม่มีปฏิกิริยาตอบสนองใดๆเลย ชุยหังถามขึ้นว่านายยังฟังอยู่ไหม อืมฉันฟังอยู่ แล้วทำไมนายไม่หัวเราะล่ะ ชุยหังถาม หลูจื้อกลับถามมาในทางกลับกันว่ามันมีอะไรน่าตลกล่ะผู้หญิงยังดูได้นายเองก็ดูได้รีบๆไปเรียนรู้ซะ ชุยหังรู้สึกว่าเขาพ่ายแพ้หลูจื้อแบบราบคาบนี่มันวงจรสมองแบบไหนกัน ที่แท้วงจรสมองของชายแท้ต่างก็แปลกประหลาดแบบนี้หอรออ เอาล่ะฉันต้องไปยุ่งอีกสักพักแล้วไม่คุยกับนายแล้วนะนายกินข้าวเสร็จแล้วออกกำลังกายก่อนสักหน่อยด้วยอย่านอนหลับไปเลยเหมือนกับหมูขี้เกียจนะขนาดหลูจื้อจะวางสายก็ยังไม่วายที่จะลืมทำร้ายชุยหังอีกนิด ชุยหังพูดขึ้นว่าอ้อรู้แล้ว ออกกำลังกายไม่มีหอรออกอ ตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดคนเตี้ยวาสนาดี หลังจากตัดสินใจคบกับหลูจื้อแล้วอยู่ๆชุยหังก็รู้สึกว่าวันเวลามันผ่านไปเร็วกว่าเมื่อก่อน ทุกวันขอเพียงแค่มีเวลาก็จะส่งข้อความโทรศัพท์คุยกับหลูจื้อ ส่วนเวลาที่เหลือก็จะเป็นเรียนหนังสือกับกิจกรรมชุมนุม คนในห้องพักทุกคนต่างก็คิดว่าเหล่าอู่ฟื้นคืนชีพแล้ว แต่ว่าสำหรับการเปลี่ยนแปลงของเขาทุกคนต่างก็ดีใจมีความสุขใครอยากจะยอมเห็นเพื่อนของตัวเองวันๆเอาแต่อยู่อย่างไร้ชีวิตชีวาล่ะ เพียงแค่ชุยหางมีชีวิตชีวาขึ้นมาทั่วทั้งห้องต่างก็มีชีวิตชีวาตามไปด้วยเช่นกัน ชุยหังก็ไม่มีอะไรต้องปิดบังทุกคนต่างก็คิดไม่ถึงว่าเขาที่เพิ่งอกหักจะกลายเป็นคู่รักกับคนที่เพิ่งหักอกเขาคนนั้นไปเสียแล้ว แม้ว่าจะไม่สามารถอยู่ด้วยกันทุกวันเหมือนคู่รักคนอื่นๆในมหาวิทยาลัยแต่ชุยหังกลับไม่ได้รู้สึกว่าระหว่างตนกับหลูจื้อจะไม่มีความรู้สึกอะไรแล้ว เรื่องของความรู้สึกไม่ใช่ว่าอยู่ด้วยกันทุกวันแล้วจะยืนยาวแล้วคู่ที่ไม่ค่อยได้ติดต่อกันจะต้องหลงลืมกันไป อีกอย่างการสื่อสารระหว่างทั้งสองคนอันที่จริงก็ถือว่าดีมากด้วย แม้ว่าในแง่ของอำนาจหลูจื้อจะเป็นฝ่ายที่กดทับชุยหังอยู่ตลอดอ อันที่จริงชุยหังก็คิดอยากจะต่อต้านแต่ว่าหลังจากที่เขาพบว่าทำอะไรไปก็ไม่มีประโยชน์จึงยอมแพ้ไปแล้ว ทำอะไรอยู่เพียงชั่วพริบตาก็เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์อีกแล้ว วีแชทของหลูจื้อไม่เคยขาดหายไปในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์เลย ตอนนี้ชุยหังกำลังซ้อมเต้นอยู่ในห้องซ้อมเต้นดังนั้นจึงไม่ทันได้ตอบกลับข้อความ ตอนที่เขามีเวลาตอบกลับทางด้านหลูจื้อกลับไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆเลย ฉันเพิ่งจะซ้อมเต้นเสร็จคณะของเรากับคณะคมนาคมร่วมกันเข้าร่วมการแข่งขันการเต้นบอลรูมคณะพวกเราใช้เด็กผู้ชายคณะคมนาคมใช้เป็นผู้หญิงแล้วฉันก็ถูกเลือก วอลแห่งหอคอยงาช้างหนึ่งเป็นการแข่งขันที่มหาวิทยาลัยโพลีเทคนิคจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมการแลกเปลี่ยนระหว่างคณะ เนื่องจากเดิมทีคณะการขนส่งทางทะเลจะมีผู้หญิงแค่ไม่กี่คนเท่านั้น ยิ่งจะเลือกคนที่สามารถเต้นได้จากจำนวนคนที่มียิ่งไม่ต้องพูดถึง ส่วนของผู้หญิงก็ได้ประสานงานกัน บังเอิญได้ร่วมมือกับผู้หญิงจากคณะการคมนาคมด้วยพอดี ทั้งสองคณะจึงร่วมกันลงแข่งขัน ตอนที่คัดเลือกคนอันที่จริงชุยหังไม่ได้ถูกมองเลย ทุกคนต่างก็บอกว่าขนาดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเขายังสูงไม่ถึงเลย ไม่มีทางที่จะเต้นบอลรูมได้อยู่แล้ว ในเมื่อการแข่งขันประเภทนี้ต้องอาศัยภาพลักษณ์เป็นพิเศษ ยิ่งไปกว่านั้นนักเต้นบอลรูมโดยส่วนใหญ่ต่างก็มีแค่พวกที่ทั้งหล่อทั้งสูง รูปร่างโดดเด่น อย่างไรก็ตามชุยหังพูดว่าไม่ว่ายังไงก็ต้องลองดูความฝันยังไงก็ต้องมีเสมอเผื่อว่าได้เจอผีช่วยขึ้นมา ผู้คัดเลือกคนเป็นหัวหน้าทีมเต้นจากคณะของพวกเขา โดยปกติแล้วปฏิสัมพันธ์ของเขากับชุยหังก็ถือว่าโอเค ตอนที่เห็นชุยหังมาเข้าร่วมการคัดเลือกยังล้อเล่นกับเขาอยู่เลยว่าเขามาทำอะไร ชุยหังบอกเธอว่าตนก็ต้องมาเข้าร่วมคัดเลือกอยู่แล้ว อีกอย่างตนเต้นมาถึงขั้นสามแล้ว เมื่อเทียบกับพวกมือใหม่ย่อมง่ายกว่ามาก หัวหน้าทีมให้เขาไปรออยู่อีกด้าน พวกเพื่อนๆรูมเมทต่างก็บอกให้เขารีบกลับอย่าไปทำขายหน้าคนอื่น แต่ว่าชุยหังคิดว่าในเมื่อมายืนอยู่ตรงนี้แล้ว จากไปตอนครึ่งทางแบบนี้ยิ่งน่าขายหน้ามากกว่า ดังนั้นจึงเหมือนกับต้นหอมต้นหนึ่งที่ยืนหยัดอย่างเข้มแข็งอยู่ตรงนั้น ตอนที่เหล่าตัวแทนฝ่ายหญิงจากคณะการคมนาคมปรากฏตัว ชุยหังดีใจขึ้นมาทันทีเพราะผู้หญิงคณะพวกเขาโดยทั่วไปไม่ค่อยสูงมาก เลือกไปเลือกมาคนตัวสูงที่อยู่ด้านหน้า สามสี่ คนต่างก็ถูกเลือกไปหมดแล้ว แต่เมื่อถึงตอนที่ผู้หญิงคนสุดท้ายต้องเลือกเห็นได้ชัดว่าผู้ชายตรงหน้าไม่ค่อยเหมาะกันเลย ส่วนสูงของผู้หญิงคนนั้นประเมินจากสายตาน่าจะประมาณแค่หนึ่งร้อยห้าสิบกว่าๆต่อให้สวมรองเท้าส้นสูงแต่ต้องคู่กับผู้ชายที่สูงระหว่าง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วก็ประสานกันไม่ได้อย่างแน่นอน ดังนั้นหัวหน้าทีมจึงนึกถึงชุยหังขึ้นมาในทันทีแล้วเรียกให้เขาเข้าไป ปรากฏว่าเมื่อทั้งสองคนยืนอยู่ด้วยกันแล้วส่วนสูงเข้ากันได้ดีแบบสุดๆเลย ผู้คนที่มุงดูอยู่ต่างกำลังหัวเราะดูเหมือนว่าพระเจ้าจะกำลังช่วยชุยหังอยู่สินะ เพราะผู้หญิงคณะการขนส่งทางทะเลมีน้อยจึงมักจะถูกขนานนามว่าคณะคนโสดตอนนี้มีสาวๆมาตั้งหลายคนปรากฏว่าเสียเปรียบให้ชุยหังแล้วพวกเขาได้แต่อิจฉาริษยาเกลียดชังชุยหัง ยิ่งไปกว่านั้นคู่เต้นรำของชุยหังยังเป็นถึงดอกไม้ประจำคณะการคมนาคมอีกด้วย หนึ่ง วอลแห่งหอคอยงาช้างเซียงยาตะเดอหัวเออร์ซี่ Waltz of the Ivory Tower โดยวอลคือการเต้นรำประเภทหนึ่ง หอคอยงาช้างเป็นสำนวนที่แปลมาจากภาษาอังกฤษว่า Ivory Tower สำนวนหอคอยงาช้างมักจะใช้เมื่อพูดถึงผู้ที่ไม่สนใจสภาพปัญหาหรือความต้องการของคนทั่วไปไม่รับรู้หรือไม่ได้นึกถึงสภาพที่แท้จริงของสังคมในเนื้อหานิยายนี้เป็นชื่องานการแข่งขันเต้นรำ